แตงโมทุ่งยางแดง เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ในปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมจำนวน 180 ครัวเรือน ในพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ การปลูกแตงโมทุ่งยางแดงเกิดขึ้นจากกลุ่มเกษตรกรได้รวมกลุ่มกันเพื่อขอใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ประมาณ 1,200 ไร่ ปลูกพืชระยะสั้น โดยเฉพาะแตงโม จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอทุ่งยางแดงในปัจจุบัน และเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี และสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งยางแดง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอทุ่งยางแดง ซึ่งมีเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมจำนวน 80 ราย ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำท่วมสวนแตงโมเนื้อที่ 350 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ตำบลน้ำดำ และตำบลตะโละแมะนา เกษตรกรสูญรายได้นับ 10 ล้านบาท ณ พื้นที่ตำบลน้ำดำ และตำบลตะโละแมะนา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี
ตอนที่น้ำมาเนี่ยคือชาวบ้านแถวนี้นะคะ เราจะมีการปลูกแตงโมขึ้นนะคะทุกปีทุกปีค่ะเราจะปลูกแตงโมตั้งแต่ลังน้ำลดนะคะน้ำลดของน้ำท่วมนะคะ เราจะปลูกแตงโมกัน แต่ก็ จะมีปลูกพืชผักอะไรต่างๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแตงโมอย่างเดียว และทีนี้ก็ มาใกล้ แต่ปลูกแตงโมได้ประมาณ40 กว่าวัน ก็ประมาณอีก 3 สัปดาห์จะได้เก็บนะคะ ก็มาน้ำท่วม ซึ่งน้ำอันเนี้ยมาจาก น้ำมาจากสายบุรีศรีสาครอะไรพวกนี้แล้วน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นมาเร็วมาก จนไม่ทันจะเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตอะค่ะทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากอะค่ะกับเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรหวังรายได้จากอันนี้ค่ะ หวังรายได้จากนี้จะไปใช้ในเดือนของปสใช่ ของปสค่ะ แต่ก็ ทุนในการเสียนี้ก็เสียไปหลายหมื่นเหมือนกันเป็นแสนก็มีค่ะ คือน้ำจะท่วมในเดือนของพฤศจิธันวา นะคะ หลังจากน้ำลดเนี่ยเดือนมกราเขาคือจะเริ่มปลูกแตงโมกันแล้ว แล้วก็จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนมีนาเมษาไปเดือนมีนาแล้วก็เมษาค่ะ แล้วปีนี้ก็คือน้ำ มาเร็ว น้ำมาผิดฤดูค่ะหมายว่าน้ำมาแบบผิดฤดูของทุกปีอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำให้ ผลการผลิตผลผลิตของเกษตรกรเสียหาย แล้วก็จะมีทั้งมีน้ำมันขึ้นเร็ว แล้วก็จนทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บ วัสดุอุปกรณ์ไม่ทัน เก็บวัสดุอุปกรณ์ของเกษตรกรไม่ทันแล้วมันก็เลยลอยมีทั้ง รถไถ เล็กนะคะรถไถเล็กถังน้ำ200 ลิตร สายน้ำแล้วก็มีปุ๋ย แล้วก็ อะไรอีกหลาย ๆ อย่างอะค่ะ
มันเกิด เหตุการณ์ซึ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับก็คือมันมีมรสุมเข้ามาช่วงที่มัน เป็นภาวะที่ชาวบ้านเขาเริ่มปลูกกันเกือบจะได้ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวไม่กี่อาทิตย์นะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความเสียหาย โดยสิ้นเชิง
ครับจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเยียวยานะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของการช่วยเหลือตามภัยพิบัตินะซึ่งมีรายละเอียด ต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นไปตามขั้นตอนตั้งแต่ในระดับอำเภอระดับจังหวัดเป็นต้นไปนะครับ
ทำให้ พื้นที่ที่ปลูกแตงโมนะครับได้รับความเสียหาย ทั้งสิ้นนะครับประมาณ 350 ไร่นะครับมีพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ประมาณ 80 รายนะครับถ้าคิดเป็น มูลค่านะครับจะเป็นมูลค่าผลผลิตนะครับที่ได้รับความเสียหายก็ประมาณ 630 ตันนะครับถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมเป็นยอดเงินนะครับรวมทั้ง ปัจจัยการผลิตนะครับวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายก็มากกว่า 10 ล้านบาทนะครับ